สวัสดีค่ะ มาเล่น Pick a Deck Pick a Card กันนะคะ วันนี้เรามากันในหัวข้อใครกันที่คิดถึงคุณ มากันสามกองค่ะ มีกองผีเสื้อ มีกองม้าหมุน แล้วก็มีกองลิลลี่ค่ะ แต่ดูเพื่อนๆอย่าอินเกินนะคะ ไม่อาจตรงกับทุกคนได้ หรืออาจไม่ตรงกับใครเลย โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ แต่ขอให้คำทำนายที่ดี คำทำนายที่เป็นบวก ตรงกับเพื่อนๆนะคะ เลือกได้แล้ว ไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อมาดูกันเลยจ้า ใบแรกนะคะ Queen ดาบค่ะ Queen of Swords Five of Cups ค่ะ ห้าถ้วยค่ะ Strength ค่ะ The Chariot ค่ะ Four of Cups ค่ะ สี่ถ้วยค่ะ Hangman ค่ะ King of Pentacles ค่ะ King เหรียญค่ะ Death ค่ะ Four of Pentacles ค่ะ สี่เหรียญค่ะ Nine of Wands ค่ะ เก้าไม้ค่ะ จากหน้าไพ่สามารถอ่านได้เป็นสองพลังงานนะคะ เขาคนนั้นเป็นคนที่มีฐานะดีค่ะ ฐานะดี หน้าที่การงานดี แล้วก็เป็นคนที่มีความรักที่มั่นคงในระดับหนึ่งเลยนะคะ เป็นคนที่รักใครรักเลย ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับเขาในพลังงานแรกนะคะ ณ ตอนนี้ตั้งการ์ดใส่กัน มีกำแพง มีระยะห่าง มีพื้นที่ส่วนตัว มีการเว้นระยะ ระหว่างกันค่ะ ไพ่ Strength ขึ้นมาบอกว่า เคยได้มีความรู้สึกที่ดีต่อกันมาก่อน เคยได้ใกล้ชิดกันมาก่อน บางความสัมพันธ์อาจเป็นผู้หญิงอายุมากกว่าผู้ชายก็เป็นได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีนิสัยต่างกันมากๆ แต่ก็เข้ากันได้นะคะ เคยมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน เคยใกล้ชิดกัน แต่ณปัจจุบันนี้ดูจะสะบั้นลงแล้ว ดูมีการเว้นระยะกันแล้ว ดูมีการจบกันแล้วในบางคู่บางความสัมพันธ์นะคะ คนนี้แหละค่ะที่คิดถึงเพื่อนๆ ส่วนอีกพลังงานหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานที่ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ความสัมพันธ์ยังไม่จบ ความสัมพันธ์ยังไม่ขาดสะบั้นลง แต่ว่าได้มีการเดินทางไปทำภารกิจบางอย่างอาจจะไปทำงานนะคะ หรือว่าแยกกันห่างกันด้วยเหตุผลบางประการ มีการเก็บใจไว้รอกันค่ะ ไพ่สี่เหรียญขึ้นมาบอกว่าคนที่แยกไปห่างไปอาจจะด้วยภารกิจต่างๆ อะไรก็ตามนะคะ มีการเก็บใจไว้รอกันนั่งรอกัน อยากใกล้ชิดกันเหมือนเดิม แล้วก็ เมื่อมีคนอื่นเข้ามานะคะ เขาคนนั้นไม่สนใจค่ะ ตั้งการ์ดกันคนอื่นนะคะ เพื่อที่จะรอการมาพบการมาเจอกับเพื่อนๆ การมาพบการมาเจอกับคนที่อยู่ในใจของเขา เขาไม่สนใจใครนะคะ สำหรับคนที่มีเพื่อนๆ แล้วต้องไปทำภารกิจในที่ต่างๆ เขาไม่สนใจใคร เขารอ เฝ้ารอการที่จะได้มาพบเจอ การที่จะได้มาเจอกับเพื่อนๆ การที่จะได้มาใช้เวลากับเพื่อนๆ เขามีจิตใจที่มั่นคงค่ะ มั่นคงอยู่กับเพื่อนๆ ไม่เปลี่ยนแปลง เวลาที่มีใครมา offer หรือว่ามีใครมาอ้อยนะคะ เขาก็ไม่สนใจค่ะ เขารักษาระยะห่างแล้วก็มีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง ไม่สนใจคนอื่นนอกจากเพื่อนๆนะคะ คนนี้แหละค่ะคิดถึงเพื่อนๆหนักมากค่ะ คนที่อยู่ห่างไกลกันโดยระยะทางหรือว่าอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้นะคะ มีไพ่เดทขึ้นมาเป็นพลังงานของชาวต่างชาติค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขาคนนั้นกันนะคะ ข้อความเหล่านี้เอมิลี่ทำขึ้นคนเดียวค่ะ เขาไม่ได้ช่วยเลย แต่ขอให้ข้อความเหล่านี้ตรงกับความรู้สึกที่เขาอยากบอกเพื่อนๆนะคะ มาดูกันเลยจ้า แค่ได้คิดถึงค่ะ เขามีความรู้สึกคิดถึงเพื่อนๆนะคะ คิดถึงเพื่อนๆหนักมาก น่ากิน มีคนหิวอยู่แถวนี้นะคะ น่ากินอะไรจ๊ะ เพื่อนๆน่ากินเหรอจ๊ะ I love you เขามีความรักให้กับเพื่อนๆนะคะ ยังคงมีความรักความคิดถึงให้กับเพื่อนๆ มีใจแต่ไม่มีโอกาส เขามีใจให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าณขณะนี้ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาด้วยกัน อยากอยู่ใกล้ๆ เขาอยากอยู่ใกล้ๆกับเพื่อนๆค่ะ พี่น้องโซน บางคนอาจจะอยู่ในโซนของพี่น้องโซนนะคะ เดี๋ยวรอขยับเป็นแฟนโซนนะคะ ตรงไม่ตรงคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ แล้ววันหลังมาดูไพ่กันใหม่จ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนมาดูกันเลยจ้า Ten of Cups ค่ะ สิบถ้วยแล้วมาดูอะไรอีกนะคะ Two of Cups ค่ะ สองถ้วย Ace of Pentacles ค่ะ อือหือ แบบนี้ต้องมาดูไพ่ด้วยเหรอจ้า ไม่ต้องดูแล้วจ้า เอมิลี่แอบเหม็นความรักนะคะ Hangman ค่ะ Three of Cups ค่ะ Justice ค่ะ มีความอยากตีก้นกันด้วยนะจ๊ะ Ten of Swords ค่ะ สิบดาบมาทำไมจ๊ะ The Star ค่ะ Page of Swords ค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะคะ สิบถ้วยกับสองถ้วย สิบสองถ้วยเข้าไปแล้วค่ะโหลนึงแล้วเอาอะไรอีก สำหรับคนที่คิดถึงเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนอยู่ณขณะนี้นะคะ ก็คือคนที่เคยมีความสัมพันธ์ในระดับลึกซึ้งกับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนค่ะ แต่ว่าบางคู่บางราย บางคู่บางรายเท่านั้นนะคะ อาจจะมีปัญหาบางอย่างทำตัวไม่น่ารัก ทำตัวเกเรหน้าตีก้น อาจจะทำให้ห่างกันไป หรือว่าลดระดับกันไป เพื่อนๆอาจจะลดระดับเขาลงไป ให้อยู่ในระดับเดียวกับกกนนะคะณตอนนี้เขาเสียใจแล้วก็มีความรู้สึกผิดแล้วค่ะ สิบดาบออกมาย้ำเตือนความรู้สึกผิดของเขานะคะ รู้สึกผิดแล้ว สำนึกไม่ทันแล้วนะคะ อยากที่จะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง อยากมาเป็นหนึ่งเหรียญใหญ่ๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ไม่อยากอยู่ในระดับเดียวกับกางเกงในนะคะ ถึงแม้ว่าจะห่างกันไป ถึงแม้ว่าจะ มีไพ่ Chariot ขึ้นมานะคะ บางรายห่างกันโดยระยะทางก็เป็นได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะห่างกันไปเพื่อนๆยังคงเป็นคนที่โดดเด่นในใจของเขาเสมอค่ะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกคิดถึงให้กับเพื่อนๆ ความรู้สึกคิดถึงนี้เป็นความรู้สึกที่ดูมีความหวังว่าวันหนึ่งจะได้กลับมารักกัน กลับมาเป็นคู่กัน กลับมาใช้เวลาที่ดีด้วยกันอีกครั้งนะคะ คนนี้แหละค่ะคิดถึงเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะมีข้อความอะไรฝากมาถึงเพื่อนๆนะจ๊ะ ข้อความเหล่านี้เอมิลี่ทำขึ้นคนเดียวค่ะ เขาไม่ได้ช่วยเลยนะคะ แต่ขอให้ข้อความเหล่านี้ตรงกับสถานการณ์ของเพื่อนๆ และตรงกับความรู้สึกที่เขาอยากบอกเพื่อนๆนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า กัลยาณมิตรโซนค่ะ บางคนอาจจะโกรธกันหรือว่างอนกันนะคะ ตุ๊บป่องตุ๊บป่อง เขาอยากให้กลับมาดีกัน กลับมาเป็นกัลยาณมิตรกันนะจ๊ะ ไม่ตีกันนะจ๊ะ บางคนอาจจะถูกลดระดับไปเหลือแค่ friend zone นะคะ เขาอยากกลับมาเป็นแฟนโซนค่ะ พี่น้องโซน โอ้โห มาทุกโซนเลยนะคะ <laughs> สำหรับบางรายที่ลดระดับไปเหลือพี่น้องโซน ขอให้ช่วย up level ให้เขาหน่อยนะคะ ให้เขาได้กลับมาเป็นแฟนโซนค่ะ เพราะว่าเขาอยากอยู่ใกล้ๆกับเพื่อนๆค่ะ อยากอยู่ใกล้ๆ อยากงุ้ยงื้อ เขิน จะเขินทำไมล่ะคะ เขินกับเรื่องอะไรคะ ตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ แค่ได้คิดถึงณปัจจุบันนี้ ก็แค่ได้คิดถึงค่ะ ยังไม่ได้เจอกันนะคะ เขารอคอยการได้มาเจอกัน การได้อยู่ใกล้ๆกับเพื่อนๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีค่ะ แล้ววันหลังมาดูไพ่กันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่มาดูกันเลยจ้า ใครกันที่คิดถึงเพื่อนๆนะคะ สามดาบขึ้นมาค่ะ จะปวดนะคะ Ten of Pentacles กลับหัวค่ะ สิบเหรียญกลับหัว Ten of Cups น่าจะมีความเป็นครอบครัวกันแล้ว หรือว่ามี commitment กันชัดเจนแล้วนะคะ Seven of Swords ค่ะ เจ็ดดาบค่ะ Five of Swords ค่ะ ห้าดาบค่ะ เถียงกันเหรอคะ เถียงกันเก่งใช่ไหมคะ สามเหรียญค่ะ สามดาบ สามเหรียญ Magician ค่ะ อือฮึ Page of Pentacles ค่ะ หนึ่งเหรียญ World ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูจะเว้นระยะหรือว่าบางราย บางความสัมพันธ์อาจจะจบกันไปนะคะ Page of Swords ค่ะ เด็กดาบค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่นะคะ คนที่คิดถึงเพื่อนๆ ณ เวลานี้ก็คือคนที่เคยเสียอกเสียใจกันมา เคยช้ำอกช้ำใจกันมานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะเป็นกรณีที่มีครอบครัวกันแล้ว หรือว่ามี commitment ชัดเจนกันแล้ว แต่ว่ามีปัญหาของเรา สองสาม คนนะคะ หรือว่าปัญหาในเรื่องของ financial คือปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ หรือปัญหาในเรื่องของการพูดความจริงไม่หมด หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ไปเจอกับคนที่เขามีครอบครัวแล้ว มี commitment ชัดเจนแล้ว แล้วก็ทำให้ต้องจบกันไป หรือว่าแยกกันไปนะคะ เขาคนนั้น คู่กรณีตัวแสบคนนี้แหละค่ะ ที่คิดถึงเพื่อนๆหนักมากนะคะ แล้วก็มีความหวังว่าเขาจะแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นได้ มีไพ่สามเหรียญขึ้นมากับไพ่ Magician นะคะ เขาวางแผนที่จะแก้ไขปัญหานี้ แก้ไขสถานการณ์นี้ให้ดีขึ้นนะคะ เขามีความคิดถึงเพื่อนๆค่ะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ เขามีความรู้สึกคิดถึงให้กับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกที่ดีให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขาคนนั้นกันค่ะ ข้อความเหล่านี้เอมิลี่ทำขึ้นคนเดียวนะคะ เขาไม่ได้ช่วยเลยค่ะ แต่ขอให้ข้อความเหล่านี้ตรงกับสถานการณ์ของเพื่อนๆ และตรงกับความในใจที่เขาอยากบอกเพื่อนๆนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า รอได้เสมอค่ะ เขารู้สึกว่าเขารอเพื่อนๆได้เสมอค่ะ ขอแค่ให้เป็นเพื่อนๆเท่านั้น เขารอได้เสมอมนุษย์หินค่ะ บางรายอาจจะมีความเป็นมนุษย์หินนะคะ เย็นชาจ้า พักก่อนความสัมพันธ์นี้อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการพักก่อนก็เป็นได้ค่ะ พักแล้วรอเริ่มต้นกันใหม่นะคะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ บางรายมีการแอบส่องแอบมองกันด้วยค่ะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ รอวันนั้นของเรา เจอกันในความฝัน เขาฝันเห็นเพื่อนๆนะคะ เจอเพื่อนๆในความฝันค่ะ ตรงไม่ตรงคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ วันหลังจะได้มาเจอกันอีกค่ะ